แล้วบทลงโทษสำหรับคนแพ้ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ 吃方便面 ก็คือกินมาม่าเผ็ด โดยกติกาก็คือ ถ้าไม่หมดห้ามหยิบน้ำ งั้นเราไปเริ่ม
ซูชิค่ะ
ซูชิ หนูก็จะซูชิ ชูชิใช่ไหมคะ
ซูชิใช่ไหม
อะไรนะ ซูชิ
ห้องจีน
ศรีเกิด
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเหล่าซือโอปออีกแล้วนะคะ และวันนี้เหล่าซือมีประโยคง่ายๆ ที่จะมาให้นักเรียนเรียนรู้กันค่ะ กับประโยคที่ว่า 你爱吃什么？你爱吃什么？ อีกรอบหนึ่งนะคะ 你爱吃什么？ ประโยคนี้นะคะ เราจะถามว่า เธอหรือว่าคุณชอบทานอะไร คุณชอบทานอะไร 你爱吃什么 มีอะไรบ้างนะคะ ที่หลักๆ ที่นักเรียนชอบกิน ว่ามันจะมีคำศัพท์ที่ตรงกับที่เหล่าซือจะสอนวันนี้หรือเปล่า 面条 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 คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยว ออกเสียงว่า 面条 第二 ข้อ 2 นะคะ 寿司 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 ก็คืออะไรคะ ซูชิ เชื่อว่าหลายๆ คนคงชอบนะคะ 寿司 ซูชิ 第三 比萨 比萨 พิซซ่านั่นเองค่ะ เดากันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ 第四 蛋糕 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 ขนมเค้กค่ะ 第五 米饭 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 ก็คือข้าวสวยนั่นเองนะคะ 第六 巧克力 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 เดาออกไหมคะ 巧克力 ช็อกโกแลตค่ะ 真棒。第七 苹果 苹果 อันนี้รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ 苹果 แอปเปิลค่ะ เป็นยังไงคะ 你爱吃什么？你爱吃什么？ เธอชอบทานอะไร 你爱吃什么？ เธอชอบทานอะไร คำตอบ 我爱吃苹果我爱吃苹果ก็แล้วแต่นักเรียนเลือกไปนะคะ我爱吃เติม อาหารที่นักเรียนชอบลงไป我爱吃จุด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 นะคะ งั้นวันนี้เราลองไปสำรวจรอบๆบริเวณของโรงเรียนของเรานะคะว่ามีอะไรน่าทานบ้างแล้วกับประโยคที่ว่า你爱吃什么จะใช้ยังไงกับสถานการณ์ความอร่อยแถวๆศรีเกิด ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเหล่าซือนิกนะคะ ในรายการภารกิจตามหาของอร่อย ย่านศรีเกิด เดี๋ยวเรานะคะจะไปถามคนรอบๆนี้เลยนะคะว่าที่ย่านศรีเกิดเนี่ยมีอะไรอร่อย ด้วยประโยคที่ว่า你爱吃什么ไปกันเลย เรามาพบกับคนที่หนึ่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ชื่อลิซ่าค่ะ
ลิซซี่ค่ะ
ลิซ่าอะไรคะ
ลิซซี่ดวง วันนี้เราจะมาถามคุณลิซ่านะคะว่าของอร่อยย่านศรีเกิดเนี่ยคืออะไรอร่อยที่สุดคะ你爱吃什么
我爱吃披萨。
คุณลิซ่านะคะชอบกิน
พิซซ่าค่ะ
พิซซ่านั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปกันเลยดีกว่า
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคนที่สองกันแล้วนะคะ
พิธีกรอยู่นี่ เอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้อยู่กับคนที่สองแล้วนะคะเราจะมาถามคนที่สองเลยนะคะว่า เมนูอะไรที่อร่อยที่สุดในย่านศรีเกิด你爱吃什么
我爱吃蛋糕
แล้วต้านเกาก็คือ
เค้ก
งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาคนที่สามเพื่อตามหาของอร่อยในย่านนี้กันเลย หยุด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 ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ว่าที่ย่านศรีเกิดเนี่ย เราซื้อคิดว่าอะไรอร่อยที่สุดคะ
อ๋อที่สีเกิดนะคะต้องนี่เลยค่ะเหนียงโต้ฟูค่ะ
แล้วเหนียนโต้ฟูก็คือเมี่ยนเถียวนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเมี่ยนเถียวภาษาไทยคืออะไรคะ
เมี่ยนเถียวภาษาไทยก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะหรือว่าบะหมี่นะคะเหนียงเต้าฝูก็คือเย็นตาโฟนะคะใครผ่านมาแถวเนี้ยต้องมาลองชิมดูนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปถามคนที่สี่กันเลยไป หยุด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามว่าที่ย่านศรีเกิดเนี่ยคุณคิดว่าอะไรอร่อยที่สุดคะ你爱吃什么
我爱吃寿司。
แล้วโชซือก็คือ
ซูชิค่ะ
เย้ ซูซี่หนูก็จะซูซี่ ชูชิใช่ไหมคะ
ซูชิหรือว่า
อะไรนะซูชิ ซูชิ
ซูชิ
ซูชิ ซูชิซูชิ
ซูชิ
ซูชิ
เอาไว้นะ
ซูชิ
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 ซูชิ ซูชิ แล้วโชซือก็คือ
ซูชิค่ะ
แล้วเราก็ได้เชิญแขกรับเชิญของเราทั้ง4ท่านแล้วนะคะ มาอยู่ตรงนี้ที่จะบอกว่าอาหารอะไรที่อร่อยที่สุดในย่านศรีเกิดค่ะ
ก็ต้องเป็นเย็นตาโฟอยู่แล้วค่ะ
เค้กค่ะ เดี๋ยวมีวิธีตัดสินแน่นอนนะคะ เราไปเจอกันกับเกมที่1เอาแล้วค่ะ แล้วก็มาพบกับวงล้ออาหารนะคะ กติกามีอยู่ว่าจะมีนี่พยัญชนะภาษาไทยนะคะ แล้วให้แต่ละทีมมากด แล้วต้องบอกชื่อเมนูให้ได้เร็วที่สุด ถ้ากลุ่มไหนทำได้คะแนนเยอะที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้ขอเริ่มจาก กลุ่มที่1ก่อนนะคะ มาเลย1 2 3ใช้เวลาให้เร็วที่สุด เกมที่ออกก็คือ ตัวอักษรก็คือออ่างขอเมนูอ่างค่ะ
อ่อมไก่ค่ะ
อ่อมไก่ กลุ่มที่2เร็วค่ะ1 2 3อ่อมไก่ เฮ้ย พยัญชนะที่ออกก็คือบอใบไม้ค่ะ ขอเมนูบอใบไม้
บอใบไม้
บอใบไม้
โคตรยากเลยอ่ะ
5 4 3 2
บูชา
ชาบู หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้ไป1คะแนน เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันอีก1รอบนะคะขอกลุ่มที่ชนะเลยค่ะ1 2 3และตัวอักษรที่ออกก็คือ เมนูฟอฟัน
เฟรนช์ฟรายค่ะ
เฟรนช์ฟราย
แย่งกันตอบอ่ะ
ครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้แล้วนะคะ
กด
กด
ไม่ได้นะบอใบไม้
แล้วเมนู ที่กลุ่มนี้ได้ก็คือ พยัญชนะตัว รอเรือ รอเรือรอเรือ รอเรือรอเรือรอเรือ5 4 3 2 1เย้
มาม่าอยู่ตรงไหนเหรอ
ลาล่าลาล่ารอเรืออะไรเนี่ย
อะไรอะ
รอเรือ
ร้านหน้าไงคะ
ราดหน้านะคะ แล้วเราก็ได้กลุ่มที่ชนะแล้วนะคะ และทีมที่ชนะของเราก็คือทีมเหล่าซือน้ำเชื่อมและเหล่าซืออ้อมอิน และทีมที่แพ้ต้องมีบทลงโทษอย่างแน่นอนไปพบกับบทลงโทษของเราในวันนี้เลย
เธอฉันเตรียมมาแต่คอควายกับยอยักษ์
แล้วบทลงโทษสำหรับคนแพ้ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือชื่อฟางเปียนเมียนก็คือกินมาม่าเผ็ดโดยกติกาก็คือ ถ้าไม่หมดห้ามหยิบน้ำงั้นเราไปเริ่มกันเลย เริ่มได้ค่ะ เริ่มได้ค่ะ
ชิวๆเนาะเธอ
ชิวๆค่ะเธอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เดี๋ยวเราจะมากิน ASMR กันแล้วนะคะ
โอเคเริ่มแล้วค่ะ แสบปากเลย เผ็ดจริงๆเผ็ดมากโอ้
เหมือนกินเกาหลีไปหมดห่อแล้วอะ
ขอยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ บี
เราเฉยๆมากเลยเธอ
เฉยมากเลย เธอเฉยๆมากเลยอ่ะเธอ ปากสั่นมาแล้ว
วันหลังจำไว้เลยนะบะหมี่กับราดหน้า จำไว้เลยนะ เหงื่อออก
เธอเราไม่ไหวแล้วเราถอดก่อน รีบกินเถอะ เผ็ดจริงๆนะเนี่ย ปาดขโมยสังโค บีบอกไหวแล้ว
เธอฉันจับแล้วนะ เธอมือฉันสั่นเลยอ่ะ
ใครบอกว่าเผ็ด
ฉันนี่แหละบอกว่าเผ็ดอ่ะ เธอเป็นอะไรเหรอ เธอซึมทำไม
ทำไมเธอนั่งซึมอ่ะ เธออย่าสึงสิเธอกินต่อสิ
เธอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เออฉันก็หมดแล้ว
อ่ะ
ไปกินน้ำกันปะ
สำหรับวันนี้
หนึ่งสองสาม
ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ห้องจีนศรีเกิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ใจเจีย เธอไม่ไปเหรอ
เธอมือฉันเย็น